สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำส้มตำนะคะ เป็นไงคะ น่ากินไหม แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะคะ จะน่ากินได้ไงล่ะ อันดับแรกก็คือใส่พริกกับ เอ่อ กระเทียมลงไปนะคะ เดี๋ยวต่อมาก็ใส่ น้ำตาลลงไปนะคะ อ่ะ ใส่น้ำตาล เมื่อกี้ใส่ผงชูรส โอเค ตำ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 ให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตาได้นะ ต่อมาก็ใส่ เอ่อ มะเขือเทศลงไปแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ แม่จะใส่หมดจริงๆไม่เหลือให้หนูเลยเหรอ
อืมก็ใส่หมดจะได้ อ่ะหนูจะกินเหรออ่ะ
หนูจะกิน
อ่ะ
อืม อืม ไม่เปรี้ยว นี่นะคะก็ใส่น้ำปลาร้าร้าร้าของเราลงไปเลยนะคะ
น้ำปลาเราอยู่
นี่ไง
ใส่น้ำ
ใส่แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ โอ้โห ตำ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 ให้เข้ากันเลยนะคะ โอ้โห มาถึงไกลแล้ว แล้วต่อไปนะคะ ก็ตำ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 ให้เข้ากันเลยนะคะ อ่า ต่อมาใส่อะไรเอ่ย ต่อมาก็ใส่มะละกอลงไปนะคะ โอ้โห ขอช่วยได้ไหม ใส่ให้หมดเลย จะได้กินเยอะๆนะ แล้วก็ตำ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 นะคะ ตำแล้ว เขียนเขียนเขียนให้
หอมมาก
เคียร์นะคะ
ชิมไหม ชิมไหม
มาชิมดูนะคะ เอาห่างเพื่อนแล้วกัน อืม แซ่บ และพอทำเสร็จแล้วเราก็มาเคี่ยวส้มตำลงไปเลยนะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยไหม ว้าว อร่อย น่ากินมากเลยนะคะ และหนูชิมไปเมื่อกี้นี่อร่อยมาก นี่นะคะ โอ้โห น้ำลายแตก นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะ แต่ว่าขอถ่ายรูปแป๊บอะแชะอะแชะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ น่ากินไหม